สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเอ่อตุ๊กตาที่แม่เราทำให้นะทุกคนเป็นตุ๊กตาที่แม่เราเย็บให้นะทุกคนนี่น่ารักไหมหน้าเราวาดเองนะแล้วก็หมวกเนี่ยแม่เราเย็บให้เสื้อผ้าเราตัดเองนะนี่แล้วก็มีเสื้อผ้าในนี้อีกมากมายเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะนี่ดูสิเป็นกองเลยนะทุกคนนี่ ชุดแรก นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ชิ้นแรกก็จะเป็น ที่คาดผมของน้องนะนี่เฮ้ยเดี๋ยวเราใส่ให้ดูดีกว่าถอดชุดเก่าก่อน นี่ โอ้ยทารุณกรรมตุ๊กตา นี่เราจะใส่ดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ต่อไปก็จะเป็น อ่า กระโปรงนะทุกคนเป็นเอี้ยมเอี้ยมกระโปรงเอี้ยมบวกกระโปรงนี่แบบนี้ เป็นเสื้อผ้าที่ติดอยู่กับกระโปรงเลยนะนี่แบบนี้ โอเคเรามาต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสีฟ้านะทุกคน นี่เป็นลายทหารแบบนี้ แล้วก็มี อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น เสื้อรูปหัวใจนะทุกคน แล้วก็เขียนว่าเลิฟ อันนี้เราทำเองหมดเลยนะที่เป็นเสื้อ แล้วก็มีอันนี้อีกก็จะเป็นเสื้อลายยิ้มนะ ลายหน้ายิ้มแบบนี้ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกิฟต์ติดเสื้อผ้านะ เอาไว้คู่กับอันนี้นะคนติดตรง เนี่ยใส่เอี้ยมตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเราติดให้ดู เราใส่เข้าไปแบบนี้ นี่แล้วก็ติดใช่ไหมนี่ก็จะได้แบบนี้ นะ จริงๆมันเป็นกิฟต์ติดผมนะทุกคนเป็นแบบ เอาผมใส่เข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ปิดนี้ นี่ประมาณนี้แล้วก็ จะมีอันนี้เป็นที่คาดผมอีกอันหนึ่งสีทองนะ อืมประมาณนี้แล้วก็ มีชุดนอนอันนี้จะเป็นเกง แล้วก็ชุด อันนี้เราทำเองนะทุกคนมีเข็มกลัดด้วย เดี๋ยวให้ดูลายนี่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เขียนว่า cat แล้วก็มี cat ข้างล่าง นะส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้มีแมวนี่แบบนี้ โอเค ก็ มีเอ่ออะไรเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นเสื้อรูปหมาลายหมา นี่อุ้ยเห็นปะ เดี๋ยวนะอันนี้นี่ก็จะเป็นลายนี้นะทุกคน อุ้ยแล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นผ้าเช็ดตัวนะทุกคนประมาณนี้ นี่ก็จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ